กูควรจะแก๊งไงจะแม่กูนายเอ็กกูมีแต่เพื่อนแท้อยู่ no no fake ไอสัตว์ของเพื่อนปลอมเลิกลงเลิกเก๊กในจังหวะที่พวกคองให้มึงยกกันมาทั้งเซตอะตัวไหนที่บอกว่าสุดก็ให้มึงยกกันมาทั้งโซนอะสงครามกำลังสนุกกูพร้อมจะบวกกูพร้อมกระโจนสไตล์กูแม่ง
ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแกล้งปลอมเสียงเป็นผู้หญิงนะครับ อาจจะไม่ค่อยเหมือนนะ มันจะเหมือนแบบเสียงผู้หญิงเรือนๆอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ เดี๋ยวผมก็จะลองแกล้งปลอมเสียงผู้หญิงแล้วก็เอาลองไปแบบไปเกรียนคนในเซิร์ฟ Legend กันนะครับ ตอนนี้มีคนอยู่ประมาณสามร้อยเก้าคนไปเสียงจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ปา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 เราจะไปแบบไปเกียนตลาดกันดีกว่า โอ้โห ตลาดอยู่ไกลซะด้วยเอ้ย ตรงนี้มีคน ตรงนี้มีคน โอ้โห มีรถแต่ไม่มีคนเขาน่าจะอยู่ในนั้นไหน ต้องวอร์มเสียงแล้วมั้ง งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนอยู่ตลาดเลยละกัน มันจะได้แบบ ไม่เสียเวลาทุกคนเงี้ย เออบ๊ายบาย เบื่อ เบื่อเลยพี่เลยเบื่อเลยแหละไอ้สัสเออ ทุกคนผมก็ได้ทำการแบบ โพสหาแฟนด้วยนะทุกคนแบบ โพสหาแฟนอ่ะเออแบบทำตัวมันกะหรี่อะไรเงี้ย กะหรี่กะหรี่ คลิปนี้ก็นี่ไงนี่ไงมีคนทักมาด้วยมีคนโทรมา ครับ รับสาย ฮัลโหล
อะไร
ฮัลโหล ทำอะไรอยู่อ่ะ
อะไรนะครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
โยโรเรเบลนี่เรเบล
อ๋อเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
โอเคโอเค
โอเคค่ะ เลี้ยงจัดอ่ะเออ เจอเสือแล้วแต่จะหลอกเงินแม่งไหมแม่งให้หมดตูดเลยแค่นั้นแหละ เดี๋ยวจะเอาตูดแม่งแหละเหี้ย ต้องไปเร็วๆใช่ไหมเนี่ยเบื่อหน่อย หน่อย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  กูดบอยมัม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 กูดบอยกูดบอยมัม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 เก่งมากมัมมัม อะไรอีกวะกูลืมละ ก็เดี๋ยวไปเจอกันเลเบลเลยละกัน ไหนว่าเลเบล เลเบลเลเบล ว่า เขาจะรอนะพอดีแบบ อยู่ตังอ่ะแบบจะขอเขาสักล้านหนึ่งอะไรเงี้ย จะหลอกแม่งก็หมดเปิดเลย แล้วก็เอาเปิดแม่งด้วยไอ้เชี่ย คลิปนี้มีคำหยาบนะครับถ้าใครแบบ เด็กอายุต่ำกว่า หนึ่งพันปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ สวัสดีครับหมอสวัสดีครับ
อืมเสียงน่ารักจัดเสียงน่ารักจัด
โอ้โห
สวัสดีครับ
ไม่ลง
สวัสดีครับ กูบอยหม่ำหม่ำ หม่ำเปิด
ไปขับ รถเล่นกันไหมครับที่รัก
โอ้โห
เฮ้ยมึงอย่าบ้าดิออกไป
ละหมาดคุยอะไรกันนะเนี่ยเชี่ยกูไปแล้วเชียร์อยู่มาหวานกันอ่ะ กูบอยเรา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 กูบอยกูบอยเราเรา เราหม่ำเก่งมาก จะไปแวะตลาดก่อนดิไอ้นั่นไม่น่าจะรอได้แหละ เออไม่น่าจะรอได้เพราะจะไปครับไอ้นั่นเลยไงไปครับแฟชั่น สวัสดี
เว้ย
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับพี่ซาใหญ่
ครับ
เอาไอ้เหี้ยอ้วนนี่ไปเป็นปิ้งแดกดิไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้ขวางหูขวางตากูจัดเลย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชนเดี๋ยวชน ไป let's go
ไม่ไป
โอ้โหดูดิ เสียงเหมือนผู้ชายเลยกูเนี่ยเสียงเหมือนผู้ชายเลยขนาดกูปรับเป็นเสียงผู้หญิงแล้วเนี่ยไปแบบเสียงเข้มมึงไงเป็นคนเสียงเข้มเข้ม เฮ้ยยุ่งเลยกับแฟนกูวะ เสียงปัญญาอ่อนจัด กูตายหม่ำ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 กู เลยกูเลยหม่ำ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 เก่งมาก หม่ำไม่เก่งครับไม่ชอบหม่ำไม่ชอบคน ที่เดตาดีกาเดเด ตีเจ เดเจ เล กาเด สวัสดีครับพี่ชาย พี่ชายชื่ออะไรอ่ะ แกงอะไรเนี่ยแกงดำ ดำเป็น สุกระเดาแกงกระดำไอ้สัส พี่ชายชื่ออะไร อ๋อ ซีกาดุส งั้นหนูชื่อกะปิละกัน พี่พี่ชายสวยไหมอ่ะ ขอสักล้านหนึ่ง ขอสักล้านหนึ่งได้ไหม โอ้โห โอเคครับ เฮ้ย เฮ้ยแก๊งสวย เฮ้ยแก๊งสวยจัดอะดูดิดูตูดดิ เย้ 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 โคตรตึง ตึงเปี้ยเออ ไปไป ไปครับไปแข่งกันดีกว่า อ้าว โอ้โห เออ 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 เป็นเพื่อ กูดบอยมัมมัม มัมมัมกูดบอย กูดบอยมัมมัม มัมมัมไม่เก่ง เฮ้ยเฮ้ยมีห้าอัน ห้าอันโอเค แล้วก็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  เดี๋ยวอะไรนี้ด้วย อันนี้ห้าแล้วก็
ขอใส่แคร์แบร์หน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้บิวมานี่เอ้ยไอ้ไอ้มันไปไหนแล้ววะ
นี่ไง ตู้สุ่มแฟชั่น ว้าวว้าว มีสูงมีสูงอันนะมีสูงอัน มันไม่พอ โอ้โหระดับหนึ่ง กระเป๋าคนดีแต่คอยไม่กันสาม ไอคนแฟชั่นของคุณไม่เพียงพอ อืม อันเซ หลาม ฉลาม ก็อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันต้องเอาไปทำอะไรทำอะไร เออเออลืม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 ปิดเสียงสะท้อน เดี๋ยวคนจะได้เสียง
เสียงมันดัง
เลยนะโอเค ปิดเสียงสะท้อนไปแล้ว อืมต่อไปก็จะมียาแล้วก็ ที่พันแผลหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นกล่องชุบนี่เป็นที่ที่พันแผล เอาอันไหนดี อีโว กาชานี่เหรออีโวลองลองซื้อสักหนึ่งอันแล้วกัน ได้ไหมได้ไหมใช้ โอ้โหใช้เงินต้องพันหนึ่ง
ใครมีกัญชาขายบ้างครับ
ใช้เงินต้องพันหนึ่งอ่ะ เอา เอา เอาการชากาชาอีโว เฮ้ยกาชาอีโวเลยเหรอสี่อันละปะ ถ้าไม่ติดนะ คนข้างๆต้องมาเป็นแฟนผมแค่นั้นแหละถ้าไม่ติดคนข้างๆต้องออก หนีเลย เอ้า มันไม่ติดสักอันเลยเหรอ อุ้ยเราไปออนมาตั้งนานโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้ต้องติดแล้วไหมอันนี้ต้องติดโอ้โหเสียเงินไปฟรีๆเลยอ่ะเมื่อกี้
พี่โนมีปูนกัญชาขายปะ
สวัสดีค่ะพี่ชาย
มีแต่ปูนอ่ะ เอาไปละ
อันนี้ติดอันนี้ติด
พี่ว่าเราไม่สู้ฟาร์มมาเอาปะ
มันน่าจะติดแล้วแหละเนี่ย
ฟาร์ม ทำด้วยตัวเองดีกว่าวะ
เปิดทีอันไป โอ้โหอัญชาของวันนี้กูไป ล็อก กูว่าแล้วล็อก ล็อกล็อกล็อกอีกแน่แน่เอ้ยล็อกอีกแน่นอน ลิ้นพันแล้วเนี่ย มันล็อกโอ้โหล็อกโคตรเชื่อ เชื่อจัดอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม ดีครับผม อะไรอ่ะมันไม่มีแบบอืม อุ้ยพี่ชายรถสวยจังอ่ะ ซื้อไม่ซื้อไม่กี่บาทอ่ะพี่ เทสลาหรือเปล่าเนี่ยโคตรสวยอ่ะ สวยจัด สวยจัดนี่ขอขับอ้าวไม่ใช่คันนี้กดผิด คันนี้ดิ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โดนพวกขโมยรถนะ โดนพวกขโมยรถนะอ้าว
ไง
อ้าวมันขโมยรถอ้าว
ตรงนั้น
ขับกลับไปเก็บเลย
กูตรงไหนก็อ่านดูดิ
โอ้ยพี่ชายทำไมสวยๆจังอ่ะ
เอาก็คูณตรงนั้น
พี่ชายอยู่แก๊งอะไรเหรอ พี่ชายอยู่แก๊งไหนอ่ะ สุเอ้ยพี่ชายอยู่แก๊งไหนอ่ะ
เสียง
ฮะ โกโกโก
โอ้พี่
โกกูด
ผมเจอเพชรในตรงแล้วพี่
ใช่ป่าวะโกกูดหรือโกดโกกูดหรือโกด ช่างมันเถอะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาร้องเพลง Good Boy หม่ำๆนะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะเลเบลคนเยอะนะ Good Boy หม่ำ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  Good Boy Good Boy หม่ำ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 เก่งมาก หม่ำหม่ำเก่งมาก <laughs> อะไรวะ
นโปะมัมมัม
กูดบอย
มามา
ร้องใหม่ดิร้องใหม่ ร้องใหม่ร้องใหม่ร้องใหม่
Good Boy
เอ้ยลงหน่อยลงหน่อย
Good Boy Good Boy หม่ำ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 เก่งมาก พี่มาหม่ำกับผมเปล่า
ไม่ครับอ้าวแล้วซาโบนี่คือใครวะเนี่ยขึ้นมาบนรถกูได้ไงนี่
ก็สำหรับที่นี้ก็อาจจะไม่ค่อยเรียนนะคะ เพราะว่าแบบคนในประเทศน้อยนะ จริงๆ ถ้ามีแบบสักสี่ร้อยคนคือสี่ร้อยห้าคนสี่ร้อยห้าร้อยคนอ่ะคือดีเลยเพราะว่า เขาจะ on กันช่วงกลางคืนอ่ะกลางค่ำกลางคืนนี้ผมอาตอนเช้าๆเลยนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามด้วยนะถ้าอยากถ้าอยากให้มี อี พี สองก็ กดใจกันมาเยอะๆนะครับ คลิปนี้โคตรอายเลยบอกไว้ก่อน เพราะว่าผมยังเล่นเซิร์ฟ Legend อีกนานนะโคตรอาย สัตว์ก็บ๊ายบายครับทุกคน
โอเคครับ
กูบายหม่ำๆนะครับ